รสชาติก็อร่อยมาก อร่อย
อร่อยมาก
งานก็ปราณีตมากขึ้น
ปราณีตมากขึ้น
ปราณีตใช่
ครับเป็นปัญหาไหมความปราณีต
ดุมากกว่าเดิม
เด็ด เด็ดดุมากกว่าเดิมเขาก็ไม่ยอมปล่อยให้เราผ่านไปง่ายๆเพราะอยากให้เราเป็นเชฟที่ดีเนาะ
ใช่ ต้องยอมรับว่าเลอกอดองเบลอเนี่ย เขาฝึกพวกเรามาดี
สวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งในที่เดิมเลยกับคำถามที่ค้างเอาไว้ในรอบที่แล้วนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องที่เลอกอดองเบลอว่าระดับ Intermediate ความรู้สึกในการเรียนของ patisserie เป็นยังไงบ้างนะครับเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยรู้สึกยังไงว่ามาเรียน intermediate แล้วเป็นยังไงระดับที่สองเนี่ย
ก็ ยอมรับว่ายากมากขึ้น แล้วก็
อ่าฮะ
การทำขนมแต่ละอันเนี่ยก็ไม่ใช่มีแค่ method เดียว
อืม
บางตัวมีถึง2-3 method ในขนมหนึ่งชิ้น
อ่า
ใช่ แล้วก็ combination ก็คือบางทีเนี่ยมันเยอะมากเขาเรียก
combination คือเอาง่ายๆคือ สมมุติว่าเค้กใช่ไหมมีฐานแต่ก่อนเรามีแค่เค้กก็มีแค่มีไส้มีเนื้อนะแล้วก็ glaze แล้วมีหน้าแต่ตอนนี้คือในไส้ก็จะมี
ค่ะ มีฐานมีไส้ใช่ใช่ค่ะ
layer ละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เทคนิคการทำ layer แต่ละอย่างก็มีความซับซ้อนก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่จะบอกใช่ไหม combination หลายแบบ
ใช่ ใช่มันซับซ้อนมากขึ้นถูกค่ะ
แล้วส่วนรสชาติเป็นไง
รสชาติก็อร่อยมากอร่อย
อร่อยมากเอาจริงๆอร่อยมากคือตอนนี้เป็นทุกข์เลยอะตั้งแต่เรียนเซียไปเรียน intermediate bakery รู้สึกว่าตัวเองอ้วนขึ้น ต้องมาวิ่งจริงจังเลยอะ คือรู้สึกว่าขนมทุกครั้งปฏิเสธไม่ได้อะ
ต้องใช่ค่ะยอมรับว่ารสชาติอร่อยมีความกลมกล่อมรสชาติมีหลากหลายมิติมากขึ้นคือมันเหมือนกับ เหมือนเราไปกินเค้กโดยทั่วไปเราก็จะรู้ว่าเออหวานหวานหอม
อืม อืม
อร่อยแต่พอหลังจากที่เราเรียน intermediate มันไม่ใช่มีแค่หวานหอมอร่อย เรารู้ว่าเออมิติรสชาติเนี้ยมันเข้ากับสิ่งนี้มันไปด้วยกันกับสิ่งนี้ มันมีเอาเหล้ามาผสมกับเค้กมากขึ้นแต่กินไปแล้วรู้สึกว่า
อืม
เออมันหอมมากขึ้นเอาลงเหล้าแบบไหนที่มันเข้ากับเค้กใช้ไฟแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยใช้ตอนไหนอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือความน่าสนใจของ
อืม
Intermediate
แล้วก็มี texture ที่หลากหลายด้วยนะ
ใช่คือ เออเคยเป็นไหมว่าเราเวลาที่เราไปกินร้านคาเฟ่ทั่วไปบางทีเราก็จะแบบ เราก็จะเห็นเค้กหรือเคยทานเค้กที่มันรสชาติแบบ
คือเดาได้
เดาได้
อ่า
อ่าแต่พอเริ่ม intermediate เนี่ยเราเข้าไปเรียนเนี่ยรสชาติเนี่ย เดาไม่ค่อยได้ หรือว่าเดาได้แต่มันมีความซับซ้อนมีการซ่อน
หรือว่าเดาได้แต่เดาผิดอะไรเงี้ยเป็นเห็นภายนอกแบบเออนั่นไม่มีอะไรจะกิน ผมเคยแบบกินแบบของธรรมดาดูแบบไม่มีอะไรจะกินโอ้ my god ตกใจเลยอะ
ใช่อร่อยมากจริงๆยอมรับว่า intermediate เนี่ยรสชาติอร่อยมากจริงๆการเรียน intermediate เนี่ยงานก็ปราณีตมากขึ้น
ปราณีตมากขึ้น
ปราณีตใช่ไม่ว่าจะเป็นเค้กขนมคือเขาจะฝึกความปราณีตของคุณละ
อ่าฮะ ครับเป็นปัญหาไหมความปราณีต ผู้หญิงอย่าง Sincere
หัวเราะแบบนี้ ต้องใช้เวลาฝึกฝนเหมือนกันค่ะ
คือจะบอกว่าคนนี้ขยันมากนะครับกลับมาซ้อมทุกอาทิตย์
แน่นอน
คือในชีวิตในแมนนี่คือ ไม่เคยซ้อมเลย <laughs> เรียนอะไรมาไม่เคยซ้อมเลยอะ คือ
ใช่ต้องกลับมาซ้อมเพราะว่า
ครับ
อย่างเซียได้อยู่ห้องกับเพื่อนที่เพื่อนทุกคนมีความตั้งใจเรียนกันทุกคน
อืม
เชฟแล้วเพื่อนๆอีกห้องนึงเขาจะบอกว่าห้องนึงเซียเป็นเด็กเนิร์ส
อืม
คุณเข้าใจความเด็กเนิร์สแล้วทุกคนก็จะต้องตั้งใจเรียนและในห้องเรียนก็จะแบบทุกคนก็มุ่งมั่นการทำขนม
อืม
แล้วก็ขนมทุกครั้งเนี่ยในห้องเราก็เลยจะออกมาหน้าตาดีกันหลายๆคนเลยค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็เชฟเขาก็จะใส่ใจความละเอียดเขาจะใส่ใจเรื่องนี้ความละเอียดเพราะว่าเขาจะพูดกับคุณเสมอว่าตอนนี้คุณอยู่ intermediate แล้วนะ
อืม
คุณต้องเข้าใจความสวยและประณีตค่ะ
อะไร
ใช่ค่ะ
พูดแล้วสะเทือนตัวเอง <laughs> เรียนจบจะไปเรียนอะไรไงต่อ สิ่งที่ได้ยินอีกอย่างก็คือว่าตอน basic เนี่ยเราจะเน้นใช้ กำลังตัวเอง
อ่าใช่
พละกำลังจะตีเมอแรงตีไข่ตีอะไรทุกอย่างมือหมด แต่ว่าพอเป็น intermediate จะใช้เครื่องมากขึ้น
ใช่ค่ะ ก็ตอน basic เนี่ยเขาให้เราส่วนใหญ่เราจะใช้มือ เพราะว่าเขาอยากให้เรารู้ว่า การตีวิปปิ้งครีมเนี่ย firm แบบนี้แบบไหนแบบไหนเขาอยากให้เรารู้ได้เห็นได้สัมผัสด้วยตัวเองเพื่อเข้าใจ
อืม อืม
พอหลังจากที่มา intermediate เราก็จะใช้ machine หรือเครื่องมากขึ้น
อืม
ในการตี
คือหลายคนที่เรียน เลอกอดองเบลอก็จะ เสียกระตังเยอะนอกจากค่าเรียนก็ยังเป็นเรื่องอุปกรณ์นะครับก็ฟังหูไว้หูนะ <laughs> อย่าใช้หมดตามนั้นไม่งั้นคุณก็จะหมดตัวได้
เอาว่ามันอยู่ที่ว่าเราถ้าเราซื้อไปแล้วเราได้ใช้แบบเป็นระยะยาวเนี่ยก็น่า
<laughs> โอเคของแพงก็ดีแหละแต่ถ้าเรา
ใช่
ก็เป็นทางเลือกนะเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆแบบโอเค
ใช่
intermediate นอกจากความอร่อยซับซ้อนขึ้นใช้อุปกรณ์มากขึ้น แล้ว ตอนเรียนในห้องตอนแบบเขาเรียกทีมเวิร์กเหมือนเดิมไหมยังสองคนเหมือนเดิมไหม
เปล่าค่ะก็บางครั้งเราก็ยังเป็นสองคนอยู่
อ่าฮะ
คือตอนที่เรียน basic อ่ะ คุณก็จะมี buddy เรียนมากับคุณหกเดือนกว่าใช่ไหมคะแต่พอขึ้น
อืม
intermediate เนี่ย คุณจะจับคู่เดิมก็ได้หรือคุณจะเปลี่ยนคู่ buddy ก็ได้
อืม
อืม แล้วก็ Sincere ก็เปลี่ยนคู่ buddy ก็เป็นสิ่งดีที่เราได้เปลี่ยนคู่ buddy เราก็ได้ทำงานกับคนใหม่ๆแต่พอเรียนไปสักเดือนสองเดือนเนี่ยเราเริ่มไม่ได้ทำงานกับ
อืม
buddy แค่สองคนละเริ่มทำงานเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น
อืม
คือในทีมอาจจะมี4 ถึง 5คน แล้วก็สี่ห้าคนเนี่ยอาจจะมีขนมวันนั้นเราจะต้องทำขนมห้าอย่างอย่างครั้งที่แล้วทำเกี่ยวกับช็อกโกแลตใช่ไหมคะช็อกโกแลตต้องทำสามช็อกโกแลต milk chocolate dark chocolate แล้วก็ White chocolate เราต้องทำเกี่ยวกับช็อกโกแลตแล้วเราต้องมีขนมอีกสองอย่างที่เราต้องทำ
มีช็อกโกแลตทาร์ตด้วย
ใช่
อ่า
ซึ่งเนี่ย
กินแล้วครับอร่อยมาก
ความเป็นทีมเวิร์กอันเนี้ยสำคัญมาก
อือฮึ
คือเขาก็จะให้ทำงานเป็นทีมเวิร์กเขาจะฝึกเลยว่าเวลาที่คุณเหมือนเราถูกจำลองอยู่ในห้องครัวจริงๆว่าเวลาที่คุณอยู่ในห้องทำขนมเนี่ยคุณต้องสื่อสารกันให้มากขึ้น
อืม อืม
การสื่อสารสำคัญมาก แล้วก็คุณก็ต้องแบ่งหน้าที่กันว่าคนนั้นจะทำอะไรคนนี้จะทำอะไรทุกอย่างคือช่วยกันหมด
โอเคแล้วเชฟยังดุเหมือนเดิมไหม
โอ้ ถ้าขึ้นมาเลเวล intermediate เชฟดุเหมือนเดิมดุมากกว่าเดิม
<laughs> ดุมากกว่าเดิมชื่นชมเชฟที่ดีอ่ะชื่นชมชื่อดีกว่าชื่นชมเชฟที่เราประทับใจ
ชื่นชมเชฟที่ประทับใจเหรอที่เลอกอดองเบลออันนี้ท่านเสียพูดก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเสียที่เสียชื่นชมแล้วกัน
ชื่นชมอ่า
ดีกว่าแต่เชฟทุกคนดีหมดไม่ว่าจะเป็นฝั่ง French cuisine หรือ
อ่า
Thai cuisine หรือ
โอเคโอเคเอาชื่นชมอ่า
เสียก็ชื่นชมเชฟมาตินที่เขาสอน
โอเค
basic
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเสียว่าเขาเป็นเชฟที่มันเหมือนกับเราเข้าไปเรียน basic เนี่ยเขาจะปูพื้นฐานทุกๆเรื่องให้กับเราเลย
อืม
แล้วคุณมีพื้นฐานเหล่านั้นอะมันเหมือนเราเป็นลูกไก่อะ
อืม
เขาก็เริ่มพอเราออกมาจากไข่ปุ๊บ
อืม
เขาก็จะเริ่มสอนเราเดินทำนู่นทำนี่เราเริ่มแบบที่จะเข้มแข็งเริ่มเดินได้
อ๋อ
พอขึ้นมาเลเวลที่สองเราก็จะมาเจอเชฟที่ค่อนข้างจะมีความดุดัน
อ่าฮะอ๋อโอเค
เคี่ยวเข็นเรามากขึ้น
อ่าฮะ
<laughs> มีความดุดันเคี่ยวเข็นเรามากขึ้น นะพอเราอยู่ที่ intermediate เนี่ยเชฟเขาก็จะ treat เราเหมือนเราแบบ
เหมือนเราแข็งแรงแล้ว
แข็งแรงแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
โอเคโอเคก็อืม
ค่ะก็มีก็เป็นถ้า basic ก็เป็นเชฟมาติน
โอเค
แล้วก็ ตอนนี้เรียน intermediate ก็มีเชฟอ้ำ
อ่า
เชฟ มาร์ค
โอเค
มาร์คมีสองมาร์คมาร์คที่เชฟ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะมีเชฟมาร์คแล้วก็มีเชฟสองมาร์คเลยแล้วก็ อีกคนนึงน่าจะเป็นเชฟเดวิดมั้งคะ
อ๋อเหรอเหรอโอเค
ที่ชื่นชมก็จะมีเพราะว่าเชฟทั้งสี่ท่านเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยผ่านเลยในตอนที่เรา
อ่า
ทำเค้กอยู่ เขาก็จะฝึกให้เราทำให้ได้ผ่านไปให้ได้
คือผมมาเจออย่างนั้นในกระดองเบอร์เหมือนกันคือว่า บางครั้งเราก็อ่อนไม่ใช่บางครั้งเราอ่อนอยู่เสมอแหละสำหรับสายตาของเชฟที่เป็นอาจารย์เรานะ
ค่ะ
เขาเลือกที่จะแบบเออโอเคก็ได้แต่ว่าเขาเลือกที่จะไม่โอเคแล้วบอกเออทำใหม่ไหมมาเดี๋ยวช่วยทำอ่ะคุณทำซ้ำทำซ้ำคือ เขาก็ไม่ยอมปล่อยให้เราผ่านไปง่ายๆเพราะอยากให้เราเป็นเชฟที่ดีไง
ใช่ ใช่แล้วก็เขาก็จะไม่ปล่อยแล้วก็ที่เห็นหนึ่งคือบางทีเนี่ยถ้าเชฟคนเนี้ยเขา กำลังดูอยู่ห้องนี้อยู่แล้วก็มีเชฟใหญ่เดินมา
อืม
แล้วก็เขาอาจจะเปลี่ยนแปลง method อะไรเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนตอนนั้นเลย
อืม
เราก็ต้องเรียนรู้ตรงนั้นเลยในห้อง practical แล้วก็เปลี่ยนตอนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องดีทุกคนก็จะได้แบบเรียนพร้อมกันทำพร้อมกัน
อืม
เชฟสำคัญมากจริงๆค่ะต้องยอมรับว่าเลอกอดองเบลอเนี่ย เขาฝึกพวกเรามาดี
อืม
ฝึกพวกเรามาดีมาก ค่ะ
ก็เรียกว่าเราจะเรียกเป็นนักเรียนเชฟเราจะไม่เป็นเชฟนะครับ
ใช่เรายังเป็นนักเรียนเชฟอยู่
ก็ ยังเป็นนักเรียนเชฟอีกยาวๆนะ
ใช่
ก็ มีเรื่องนึงที่ผมจะพูดเสมอคนที่เรียนที่นี่นะ ไม่ผมเคยคุยกับเชฟว่าเอ้ยผมรู้สึกแย่จังเลยจังเวลาที่เราอยู่ในห้อง demo ห้องปฏิบัติแล้วแบบมัน fail อะ
ค่ะ
เชฟก็พูดบอกว่า มาที่นี่เพื่อมาเรียนรู้การ fail ความล้มเหลวเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
เราจะได้ไปทำข้างนอกแล้วแบบจะได้ให้สำเร็จอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่ากำลังใจก็มาทุกครั้งที่ fail ก็จะแบบว่าแก้ตัวโอเค fail ได้ fail ได้เรียนรู้การ fail ล้มเหลวอะไรเงี้ย
คือเชฟที่นี่เขาจะให้กำลังใจคุณเสมอ การให้กำลังใจไม่ได้หมายถึงเขาชื่นชมว่าคุณเก่งเราจะไม่ได้ยินเลยว่าคุณเก่งมากคุณเก่งมากเชฟ leCordonbleu เขาจะไม่ชมคุณแบบนั้น
อืม
เขาจะบอกคุณว่า practice more practice more
อ่า
หรือถ้าทำไม่ได้คุณ fail ในห้องดีกว่าคุณ fail ข้างนอกเพราะอย่างน้อยคุณก็มีเชฟที่คอยบอกคุณว่าต้องทำอะไร
อ่า อืม
อันนี้เป็นสิ่งดีค่ะ
เรามาดูว่า เรียนไปถึงตอนสอบเลย Sincere เนี่ยจะ feeling เหมือนเดิมไหมยังรู้สึกว่าไหวยังยิ้มได้อย่างนี้ไหมหรือว่าคือจะท้อแท้แล้วไม่เรียนต่อละ <laughs> แล้วมาดูว่า Sincere จะไปต่อ superior ไหมนะครับ วันนี้ในแมนกับ Sincere ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์และมีอะไรก็แชร์และคอมเมนต์กันข้างล่างนะ สวัสดีนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
สวัสดีครับ